ก่อนที่เข้าไปดูภายในตัวบ้านกันน่ะเดี๋ยวซ่าก็รอบๆบริเวณรอบๆตัวบ้านเนี่ยก็ตกแต่งสวนไว้สวยงามมากนะคะหญ้าหรืออาจจะเอาดอกไม้มาลงเพิ่มเติมก็ได้
พอเราเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นไอตัวสระว่ายน้ำ
ใช่ค่ะสระว่ายน้ำ
นะคะสระว่ายน้ำตรงนี้ขนาดสระว่ายน้ำเท่าไหร่ครับคุณซ่า
อ่าสิบคูณสามจุดห้าเมตรค่ะ
อ่าก็คือยาวสิบเมตร
สิบเมตร
แล้วก็ความกว้างเนี่ย สามจุดห้า เมตรนะ
ค่ะ
อ่ะคุณซ่าพาคุณผู้ชมเข้าไป ดูตัวบ้านก่อนครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปดู
สวัสดีครับคุณนาซ่า
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราพาคุณผู้ชมมา ชมบ้านพักตากอากาศนะครับ
อ่าใช่
ก็คือเป็นหลังที่อยู่ด้านหลังคุณนาซ่านี่เองนะครับ
หลังนี้นะคะ
อันนี้ขึ้นตำบลอะไรครับคุณนาซ่า
อ่าขึ้นตำบลโป่งตะลองค่ะอำเภอปากช่อง
โป่งตะลองนะครับ วันนี้เราพามาดูสองหลังนะครับก็คือหลังนี้หลังแรกและอีกหลังหนึ่งคือหลังนู้น
ค่ะ ขึ้นหลังนู้นนะคะ
นะครับแต่บ้านเป็นลักษณะเดียวกันนะครับ
อ่าแบบเดียวกันทรงเดียวกัน
ตัว ครับอาจจะต่างกันเฉพาะเฟอร์นิเจอร์ข้างในนะครับเพราะฉะนั้นเราพามาชมหลังแรกนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ตัวที่ดินแปลงนี้เนื้อที่เท่าไหร่ครับ
บ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านเดี่ยวนะคะพื้นที่หนึ่งร้อยสามตารางวาค่ะพื้นที่ใช้สอยสองร้อยตารางเมตรนะคะ
โอเคงั้น
ค่ะ
คุณนาซ่าพาคุณผู้ชมเข้าไปดูด้านในหน่อยครับ
ได้เดี๋ยวตามช่างมานะคะ
ครับก็คือเป็นบ้านที่ตกแต่งพร้อมอยู่นะครับ
ใช่ใช่ค่ะพร้อมอยู่จริงๆเลย
ก็มี เป็นบ้านสร้างใหม่แล้วก็ยังไม่มีใครอยู่นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็สร้างประมาณสักปี
หกหกค่ะก็คือหลังเนี้ยเขาสร้างเดือนกรกฎา
หกหกนะครับ หกหก
เอ่อพศสองห้าหกหกนะคะก็
แล้วก็มาเสร็จปีหกเจ็ด
ใช่ค่ะ
ครับแล้วก็ เป็นบ้านสร้างใหม่ที่ยังไม่มีใครอยู่นะ
อ่าใช่ค่ะเอ่อเดี๋ยวนะคะก่อนที่เข้าไปเนี่ยจะเห็นว่าถนนเนี่ยคือกว้างสิบเมตรเลยนะคะ
อ่ะคุณนาซ่านำเลยครับ ครับแล้วก็ มีบ้านอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็
ใช่ค่ะ
อีกฝั่งหนึ่งก็ยังสร้างไม่เสร็จนะ
ใช
อีกฝั่งหนึ่งก็สร้างเสร็จแล้วนะครับ
่ อ่า ค่ะ
อ่ะคุณอาซาพาคุณผู้ชมเข้าไปดูในตัวบ้านก่อนครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวตามซ่ามานะคะ ซ่าต้องบอกว่าบ้านเป็นบ้านพักตากอากาศน่าอยู่มากเลยนะคะก็คือเป็นบ้านเดี่ยว ชั้นเดียวนะคะก็คือน่าอยู่แล้วก็ไม่อยากมีสระว่ายน้ำด้วยเดี๋ยวตามซ่ามานะ ค่ะเข้าไปเลยค่ะ
โอเคอันนี้คือตัวบ้านนะครับ
ค่ะ
โฉนดครุฑแดงเนื้อที่ร้อยสามตารางวา
ก็ ใช่ค่ะ
โอเค
อ่าก่อนที่เข้าไปดูอ่าภายในตัวบ้านกันน่ะเดี๋ยวซ่าก็รอบๆบริเวณรอบๆตัวบ้านเนี่ยก็ตกแต่งสวนไว้สวยงามมากเลยค่ะ
ครับ
อ่ามีสนมสนามหญ้าหรืออาจจะเอาดอกไม้มาลงเพิ่มเติมก็ได้
อ่า พอเราเข้ามาปุ๊บ ก็จะเป็นไอตัวสระว่ายน้ำ
ใช่ค่ะสระว่ายน้ำตรงนี้ค่ะ
นะคะสระว่ายน้ำตรงนี้ ขนาดสระว่ายน้ำเท่าไหร่ครับคุณอาซ่า
อ่าสิบคูณสามจุดห้าเมตรค่ะ
อ่า ก็คือยาวสิบเมตร
ยาวสิบเมตร
แล้วก็ความกว้างเนี่ยสามจุดห้าเมตรนะ
อ่าใช่ค่ะ
อ่ะคุณอาซ่าพาคุณผู้ชมเข้าไปดูตัวบ้านก่อนครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปในตัวบ้านก่อนหรือข้างนอกดีคะ
คุณอาซ่าพาเข้าไปชมตัวบ้านก่อนครับเดี๋ยวค่อยมาเดินชมด้านนอกนะ
อ่าได้ค่ะ ได้ได้เดี๋ยวตามซ่ามานะคะ
โอเค ครับ เป็นบ้านชั้นเดียวยกสูงนะครับ แล้วก็
ค่ะ
มีจุดชมวิวนะครับ ก็คือมีจุดปาร์ตี้ด้านบนด้วยนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมกัน
ค่ะแล้วก็
อ่ะพอเราเข้ามาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มุมนี้เป็นมุมอะไรครับคุณอาซ่า
อ่าอันนี้ก็จะเป็นมุมนั่งอ่าดูทีวีนะคะเป็นแบบห้องรับแขก
อ่ามุมห้องรับแขกนะครับ
อ่าค่ะ
ก็จะมีชุดโซฟานะครับ แล้วก็ อ่ามีทีวีเครื่องใหญ่นะครับ
ใช่ค่ะ
ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าทุกอย่างในนี้ก็คือให้หมดเลยนะครับ
ให้หมดเลยค่ะเอาไว้
แถมเฟอร์แถมอะไรทุกอย่าง
มุมมุมนี้นะคะก็เป็นมุมเล็กๆสำหรับครอบครัวค่ะ
ครับ
อ่าส่วนมุมนี้นะคะก็อ่าเป็นโต๊ะทานข้าวเพราะว่าฝั่งเนี้ยก็จะเป็นครัว
อ่ะมุมนี้เป็นโต๊ะทานข้าวนะครับ
มุมนี้ก็จะเป็นโต๊ะทานข้าวนะคะ
แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นครัวนะ
อ่า
โอเค อันนี้คือครัวนะครับ โอเค คุณจะทราบพาไปชม
เอาห้องนอนก่อนนะคะเดี๋ยวห้องครัวเดี๋ยวค่อยแวะเข้ามาค่ะ
ห้องนอนนะครับ ครับ
อันนี้ก็จะเป็นเอ่อห้องนอนที่แบบว่ากว้างมากเลยนะคะเนี่ย
อ่ะพอเราเข้ามานะครับจะมีตู้เสื้อผ้านะ แล้วก็จะมี เตียงนอน
เฟอร์นิเจอร์ครบนะคะ
นะครับ แล้วก็
ต้องบอกว่าพร้อมอยู่จริงๆเลย
มุมนี้นะครับก็จะมามุมนี้นะครับ ก็จะสามารถมองออกไป สระว่ายน้ำได้
ด้านนอก ใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ส่วนตู้เนี่ยก็จะเป็นของเอ่ออีเกียนะคะเฟอร์นิเจอร์ค่ะ
ครับ โอเค อันนี้คือห้องนอนห้องแรกนะ
ห้องแรกนะคะ
อันนี้ไม่มีห้องน้ำในตัวนะโอเค
อ่าใช่ค่ะ
คุณจะทราบไปห้องต่อไปครับ
ต่อไปห้องต่อไปนะคะ ค่ะเดี๋ยวชมห้องนอนห้องที่สองนะคะแล้วตามซ่ามาเลยค่ะ
ครับ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องน้ำในตัว
อ่าใช่
นะครับ
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็น
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นอ่าห้องนอนนะคะแต่ห้องนี้ก็จะเป็นแบบห้องน้ำในตัว
ครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้รู้สึกว่าจะห้องใหญ่กว่าห้องแรก
ใช่ห้องนี้ห้องใหญ่มากเลยนะคะเป็น master อะ
ครับ ก็
master room เลยนะคะ
ครับ ก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าให้นะ
ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
แล้วก็มีชุดเครื่องนอนให้
ใช่ค่ะอันนี้ครบครันจริงๆ
นะครับ ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ฝั่งนี้ก็ยังมองออกไปด้านนอกเห็นสระว่ายน้ำด้วย
โอเคครับ
ค่ะ แล้วก็ได้วิวด้านหลังด้วยนะคะ
โอเค คุณจะทราบไปดูห้องต่อไป
อ่า อ่าเดี๋ยวนะคะก่อนไปก็คือเขาจะเป็นห้องน้ำในตัวห้องน้ำเลย
โอเคพาเข้าชมห้องน้ำนิดนึง
อ่าใช่ค่ะห้อง
ครับ
อ่าในส่วนของห้องน้ำเนี่ยสุขภัณฑ์ก็จะเป็นของคอตโต้นะคะ
อ่ะคอตโต้
ใช่ค่ะ
อ่ะ โอเค อ่ะไปห้องต่อไปครับ
อ่าค่ะ
ตัวบ้านนี่สามห้องนอนสองห้องน้ำใช่ไหมครับ
อ่าใช่ค่ะสามนอนสองน้ำค่ะ
อ่ะโอเค
อ่าต่อไปห้องน้ำที่สามนะคะก็คือเป็นห้องนี้ ค่ะ ส่วนห้องนอนที่สามเนี่ยก็เราก็จะมองเห็นวิวนะคะด้านนอกเดี๋ยวคุณซ่าก็จะให้ดูก็จะเห็น
อ่า โอเค จะเห็นวิวเพื่อนบ้านนะครับ
อ่าใช่ค่ะ
แล้วก็ทุกห้องก็จะมีผ้าม่านมีเฟอร์นิเจอร์มีอะไรทุกอย่างครบนะครับ
อ่าครบค่ะครบเลย
โต๊ะเครื่องแป้งต่างๆนะ
อ่าใช่ค่ะ คือแอร์ทุกห้องอะนะคะ
ครับ
ค่ะ อ่านี่ก็จะเป็นอ่าห้องน้ำด้านนอกกันนะคะก็อ่าผลิตภัณฑ์สุขภัณฑ์ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นของคอโต้นะคะ
อันนี้เป็นห้องน้ำอีกห้องนึงนะครับ
อ่าค่ะ
สามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับ ก็ ตัวที่ดินเนี่ยหนึ่งร้อย
สาม
สามตารางวานะครับแล้วก็ตัวพื้นที่บ้านเนี่ยประมาณสองร้อยตารางเมตรนะครับ
ใช่ค่ะ อ่าใช่
อันนี้เรามาห้องครัว
อันนี้ห้องครัวนะคะก็คือต้องบอกว่าครบครันพร้อมมากก็คือทำอาหารได้เลยก็คือทั้งหมดเนี่ย
นะ ห้องครัว
built-in ก็จะเป็นของเอ่อ อีเกียหมดเลยนะคะ
อ่ะ ชุด built-in เนี่ยเป็นของอีเกียนะครับ
ชุดครัว
เป็นของอีเกีย
อ่าใช่ตกแต่งไว้ลงตัวมากเลยนะคะ
เป็นของอีเกีย อ่า
ค่ะ
โอเค
ก็คือพร้อมมากเลยคือหิ้วกระเป๋าเข้าไปอยู่ได้เลยนะคะ
ครับเป็นบ้านพร้อมอยู่นะครับ
ใช่พร้อมอยู่มาก
ตกแต่งพร้อมนะ เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างพร้อม
อ่า ใช่ค่ะ
อ่ะ โอเค คุณทัศน์เราดูในตัวบ้านแล้วนะ เราไปดู ด้านบนจุดชมวิวหน่อยครับ
ค่ะได้ตามซ่ามานะคะ
อ่ะ คุณทัศน์นำเลยครับ
เดี๋ยวตามซ่ามานะว่าขึ้นไปดูจุดชมวิวด้านบนกัน
มุมนี้ก็จะเห็นเมื่อ อ่า มุมนี้ก็จะเห็นบ้านเพื่อนบ้าน โอเค ถ้าเราขึ้นไปด้านบน ครับ ก็จะมี อ่า ชุดเฟอร์นิเจอร์อยู่นะครับ อันนี้เราปิดไว้นะ อาจจะเป็นปาร์ตี้นะครับ กลางคืน
ใช่ค่ะ
แล้วก็มุมด้านหลังคุณอาซ่า
ก็จะเป็นเขาใหญ่นะคะ
ก็จะเป็นวิวเขาใหญ่ฝั่งนี้นะครับ
อ่าใช่ค่ะก็จะเห็นเขาใหญ่แต่พอดีกระถินมันขึ้นแล้ว
ครับ
อาจจะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่
อ่า เราพยายามแผนกล้องให้คุณผู้ชมดู
ค่ะ ค่ะ
สภาพแวดล้อมนะครับ ในโครงการแล้วก็รอบข้างนะ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ทำเลตรงนี้ระดับความสูงจากระดับน้ำทะเลเท่าไหร่ครับคุณอาซ่า
สามร้อยเก้าสิบสองเมตรเลยนะคะ
ครับ ก็เกือบสี่ร้อยนะ
ค่ะ
เอ่อ ถ้าเราวิ่งออกไปถนนเส้น
สามศูนย์ห้าสองก็คือออกมาเส้นนี้เลยค่ะ
สามศูนย์สอง ประมาณกี่กิโลครับ
สามกิโลเท่านั้นเอง
Toscana ไปเท่าไหร่ครับ
สี่กิโลค่ะ
แล้วก็ใกล้ๆกันเนี้ยมี
ร้านอาหารคามตวี
ร้านอาหารอยู่ใกล้ๆ ประมาณสักห้าหกร้อยเมตรได้ถึงแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็เหมาะนะครับสำหรับการที่จะมาอยู่อาศัยนะ
ใช่ใช่
เป็นบ้านพักต่างอากาศหลังที่สอง
ค่ะ เป็นบ้านพักอากาศ ค่ะ
นะครับ โอเค คุณอาซ่าเราไปดู รอบๆตัวบ้านกัน
อ่าได้เดี๋ยวตามทราบมานะคะ
นะครับ
ค่ะอ่าเดี๋ยวเราลงมาดูสระว่ายน้ำกันก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นอ่าสระว่ายน้ำนะคะ ขนาดก็สิบคูณ สามจุดห้าเมตร
สิบคูณสามจุดห้า เมตรนะครับ
อ่า
เป็นระบบเกลือใช่ไหมคุณซ่า
ใช่ใช่ค่ะเป็นเอ่อบ้านพร้อมสระว่ายน้ำนะคะก็ถ้าร้อนๆถ้าเป็นแบบมีเด็กๆเล็กๆก็สามารถลงเล่นน้ำได้นะคะ
อืม อ่ะโอเค คุณซ่าเราไปเดินดูรอบบ้านกันครับ
อ่าได้ค่ะเดี๋ยวเราเข้ามานะคะจะเห็นว่าภายในภายนอกอ่ะภายในก็ตกแต่งไว้สวยภายนอกก็ยังตกแต่งไว้สวยมากเลยนะคะ
อ่าเราลงต้นไม้บางส่วนไว้นะ แล้วก็ปูสนามหญ้าอะไรไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
อ่า ใช่ก็คือเราสามารถจะเพิ่มเติมเอาดอกไม้ดอกกุหลาบอะไรมาลงเพิ่มอีกได้เลยนะคะ
โอเค อ่ะคุณซ่านำเลยครับ
ค่ะ อ่าค่ะ
สภาพบ้านนะครับ
ค่ะ
ก็ยังเป็นบ้านใหม่อยู่นะ
บ้านใหม่อยู่บ้านแค่สองปีเองนะคะ
ครับ มุมนี้ก็จะมีตัว อ่าบาดาลนะครับสำหรับ
อ่าใช่ตรงนี้ก็จะเป็นมีมีบาดาล
ส่งน้ำเข้าตัวบ้านนะ
อ่าใช่ค่ะ
อันนี้ด้านข้างของตัวบ้านนะครับ คุณซ่าเดินนำเลยครับ
อ่าได้
เราไปชมระบบ service ด้านหลังบ้านกันดูว่ามีอะไรบ้าง
อ่า
นะ คุณผู้ชมจะได้เห็น สภาพแวดล้อมตัวบ้านทั้งหมดนะครับ ว่าเป็นยังไง
ใช่รอบๆภายในตัวบ้านนะคะในบ้านเนี้ยเอ่อก็จะมีถังดอสนะคะอยู่ทั้งหมดสองถัง
ครับ ครับ
ค่ะ เอ่อประมาณสองพันลิตรนะคะ
อันนี้ก็สำหรับเก็บ เก็บน้ำนะครับสำหรับ
ค่ะ
เอ่อใช้นะ เป็นสต็อกน้ำไว้
อ่าแล้วก็ก่อนที่ที่จะเข้าไปในตัวบ้านเนี้ยนะคะก็มีตัวกรอง
อ่า อ่า ชุดนี้เป็นชุดกรอง
อ่าชุดกรองส่งเข้าไปตัวบ้านเพื่อที่ให้สุขภัณฑ์เราอ่ะจะไม่เป็นหินปูนนะคะ
นะครับ ครับ ถังร้อนนี่ความจุเท่าไหร่ครับคุณซ่า
อ่าประมาณ
สองพันลิตร
สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบลิตรค่ะ
สองพันลิตร สองถังก็สี่พันลิตรนะครับ
อ่าใช่ค่ะเหลือเฟือค่ะ
เหลือเฟือนะครับสำหรับการใช้งาน
อืม
โอเค
อ่า
คุณซ่าเดินนำเลยครับ
อ่า อันนี้ก็เป็นบริเวณด้านหลังแล้วนะคะ
ให้ผู้ชมดูสภาพ ด้านหลังตัวบ้านนะ
รอบๆของตัวบ้าน
ฝั่งนี้ก็จะเป็นกำแพงสูงนะครับ น่าจะมี เมตรหกสิบนะ เมตรหกสิบ เมตรเจ็ดสิบนะครับ เพื่อที่จะ
ใช่ค่ะ
ทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็น อ่า ให้ความรู้สึกว่าเป็น private มากยิ่งขึ้นนะ
อืมใช่ใช่ค่ะ
อันนี้เราเดินมามุมของสระว่ายน้ำนะ
ค่ะ
ก็ มีบันไดขึ้นไปนะครับ เชื่อมกับ ตัวบ้านอีกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งด้านหลังตัวบ้านนะ อันนี้คุณซ่าขึ้นไปบน อ่าสระว่ายน้ำนะครับ คือตัวบ้านออกแบบค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ สระว่ายน้ำก็ดูสวยนะ ลงต้นไม้อะไรไว้เรียบร้อย นะครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งด้านหลังบ้านนะ ก็จะเป็นอุปกรณ์ต่างๆที่เราใช้ในการ service นะครับ
เดี๋ยวซ่าจะสรุปให้ฟังนะคะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ เนื้อเอ่อโฉนดเอกสารสิทธิ์นะเขาเป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่หนึ่งร้อยสามตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอยสองร้อยตารางเมตรอ่าสามนอนสองน้ำนะคะเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างเนี่ยถ้าบอกเลยว่าให้หมดทุกอย่างเลย ส่วนตัวบ้านนะเขาหันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะ แล้วก็บ้านเลขที่นี้ ยี่สิบสี่ทับเจ็ดนะคะ เปิดขายอยู่ที่ราคา หกจุดเก้าเก้า ล้านบาทค่ะ
ครับก็ทำเลเขาตั้งอยู่ตำบลโป่งตะลองอำเภอปากช่องนครราชสีมานะครับสำหรับคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะครับลองติดต่อคุณซาซ่าเข้ามาอ่าเรามีด้วยกันสองหลังนะครับบ้านเลขที่
อ่าใช่ค่ะ
ยี่สิบสี่ทับหกกับ ยี่สิบสี่ทับเจ็ด
ค่ะ
หลังที่เรารีวิวนี้คือ ยี่สิบสี่ทับเจ็ดนะครับ
อ่าใช่ค่ะ
สามารถที่จะชมได้ทั้งสองหลัง
อ่า
นะครับ ราคาเท่ากันใช่ไหมคุณอาซ่า
ราคาเท่ากันเลยค่ะ
โอเค
ค่ะแต่ว่าเนื้อที่ไม่เท่ากันนะคะ
ครับ
อ่าเนื้อที่ของบ้านอ่ายี่สิบสี่ทับหกอ่ะเนื้อที่หนึ่งร้อยเจ็ดตารางวาค่ะ
ครับ ซึ่งก็ใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ราคาเท่ากันใช่ไหมครับ
แต่ราคาเท่ากันเลยค่ะหกจุดเก้าเก้า
โอเค ครับ
อเลซ่าก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe นะคะเพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆค่ะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะบ๊ายบายค่ะ